ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พ่อมีโอกาส สวดภาวนาให้พี่น้องสม่ำเสมอ นอกจากมีมิสาถวายมิสาแล้วก็มีการเฝ้าศีลมีการสวดรูปคำก็เพื่อแผ่ไปถึงพี่น้องที่เป็นต้นพี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้า ได้ประทานพระพรที่จำเป็น ที่พี่น้องประสงค์ และเห็นว่าสำคัญในชีวิตนั้นจงได้เป็นของพี่น้องทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์ พระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงว่าพระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า จงฟัง ความหมายของอุปมาเรื่องผู้หว่านเถิด เมื่อคนหนึ่งฟัง วาจา ฟังพระวาจาเรื่องอาณาจักรและไม่เข้าใจมารร้ายก็มาและถอนสิ่งที่หว่านลงไปในจิตใจของเขาไปเสีย นั่นคือเมล็ดที่ตกริมทางเมล็ดที่ตกบนหินหรือคือผู้ฟังพระวาจาและมีความยินดีรับไว้ทันทีแต่เขาไม่มีรากในตัว จึงไม่มั่นคง เมื่อเผชิญกับความยากลำบากถูกเบียดเบียนเพราะพระวาจานั้นเขาก็ยอมแพ้ทันที ส่วนเมล็ดที่ตกอยู่ในพงหนามหมายถึงบุคคลที่ฟังพระวาจาแต่ความวุ่นวายใจในโลก วุ่นวายในทางโลกความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติเข้ามาบดบังพระวาจาไว้จึงไม่เกิดผล ส่วนเมล็ดที่ตกในเนื้อดินดีนั้นหมายถึงบุคคลที่ตั้งใจฟังพระวาจาเข้าใจและนำไปปฏิบัติเกิดผลเป็น30 60และ100เท่าบ้าง พี่น้อง พระเยซูเจ้าอธิบาย นิทานเปรียบเทียบของเรื่องผู้หว่านให้ชาวยิวและก็พวกเราฟัง ต้องเข้าใจถึงเรื่องของ ผู้หว่านนี้ให้ดีนะครับ ก็คือ เมื่อฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วเนี่ย เราแบ่งไว้สองพวก พวกหนึ่งก็คือ ไม่รับ พระวาจาของพระองค์ คือ พระวาจาของพระองค์ไปตกในทางเดินก้อนหิน ก็ไม่รับพระวาจาของพระองค์ ส่วนอีกพวกหนึ่งนั่นก็คือรับพระวาจาแต่มีความห่วงใยเหลือเกิน ก็ไม่เกิดผล ส่วนผู้ที่ รับพระวาจาและนำไปปฏิบัติ บุคคลเหล่านั้นก็เกิดผลเป็น100 เท่า60และ30 เท่า เราจึงเห็นว่า กระบวนการรับนั้นก็ต้องเริ่มมาจากจิตใจว่าเรายอมรับไหมฟังพระวาจาแล้วยอมรับไหมเข้าใจไหม ส่วนอันที่สองก็คือหัวใจของเรา จะยอมรับไหมสติปัญญาบอกแล้วว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่หัวใจของเราจะรับไหม ก็คือ นำพระวาจาของพระเป็นเจ้ามาตรึกตรองและ ปล่อยให้พระวาจาของพระองค์สัมผัสชีวิตของเราไหม ส่วนประการที่สามนั่นก็คือว่า มันมาถึงเรื่องของวิญญาณแล้ว มันหมายถึงการที่จะยอมรับพระวาจาของพระเป็นเจ้าและนำไปปฏิบัติ เมื่อเราฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าก็หมายถึง ฟังพระวาจา ด้วยจิตใจ ด้วยหัวใจ และด้วยวิญญาณของเรา พี่น้อง ในโลก ที่วุ่นวายสับสนเนี่ยมันก็มี ทางเลือกอยู่สองทางเท่านั้นนะ หันหลังให้พระเจ้าลืมทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับชีวิตคริสตชน เพื่อจะได้ไม่มาหลอกหลอนเรา อันนี้ได้พูดกับหลายๆคนที่เดินทางไปทำงานที่อื่น ว่า ถ้าเราลืมพระเป็นเจ้าก็ลืมได้ แต่ความสุขที่เราเคยมีในเวลาที่เราเป็นคริสตชนนั้นเราจะมีไม่ได้จนกว่าเราจะติดตามที่จะติดต่อกับพระองค์สม่ำเสมอ ผ่านทางคำภาวนาผ่านทางมิสซา มิฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นว่า ชีวิตของเรานั้นมันเป็นชีวิตที่ ถูกครอบงำไปด้วย ความห่วงใยต่างๆนานาความสนุกสนาน และในที่สุด เมล็ดพืชที่พระเป็นเจ้าเคยหว่านไว้ในใจของ พวกเราในเวลาเป็นเด็กนั้น มัน ตาย แล้วก็ มันเหี่ยวแห้ง กลายเป็นเรื่องของอดีตไปเลย ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่พวกเราจะต้องตระหนักในเมื่อฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าแล้วถามเถอะว่า ใจของเรานั้น ต้องการให้พระเป็นเจ้ามาอยู่ด้วยไหม ใจของเราต้องการที่จะให้ เมล็ดพืชของพระวาจาเนี่ย เข้ามาในใจไหม ฟังพระองค์พูดทุกวันไหม เปิดพระคัมภีร์สักหน้าหนึ่ง อ่าน แล้วดูซิว่าตัวเองจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม วันพรุ่งนี้อ่านอีก ดูซิว่าตัวเองดีขึ้นไหม บางทีมีคนโทรมาหาพ่อ เล่าเรื่องความ ทุกข์ทรมานต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในชีวิต โดนเพื่อนแกล้งบ้างอิจฉาบ้างไม่มีความสุขเลยพ่อก็ถามแต่คำเดียวว่าเนี่ยเธออ่านพระคัมภีร์หรือเปล่า เธอบอกไม่เคย อย่างนั้นวันนี้พ่อขอให้กิจช้าทดบาปเลยนะ บ่นมามากแล้วเนี่ยอ่านพระวาจาสักหน้าหนึ่ง วันหลังโทรมาอีก พ่อก็บอกกับเขาอีกว่านี่ ที่พูดมาอย่างเงี้ย มี เรื่องวุ่นวายเหลือเกิน เธออ่านพระวาจาหรือยังยังเอาละวันนี้พ่อให้การบ้านอ่านพระวาจาสองหน้าเพิ่มขึ้นเพื่อจะได้รู้ว่าตัวเองนั้น ควรจะมีความสุขได้อย่างไร เนี่ยก็คือพวกเรา บางที มีบุญแต่กำบัง พระวาจาของพระเป็นเจ้า พร้อมที่จะเกิดผลในทุกแห่งถ้าพวกเรามีน้ำใจดีที่จะรับ ดังนั้นก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้พระวาจาของพระองค์ เจริญเติบโตในชีวิตของพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง